สวัสดี FC ทุกท่านครับผมมาชมพระกันนะครับ มาจับมารวมฮิตกันเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ จัดโปรนะฮะ มา องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับองค์นี้มีเส้นผ้าทิพย์ชัดเลยนะเห็นไหมนะครับเห็นไหม มีเส้นผ้าทิพย์นะครับ เนื้อละเอียดนะครับเป็นโซนแบบว่า ออกแนวแกร่งๆหน่อยนะครับแต่พิมพ์สวยตรงนี้ได้พิมพ์นะครับผมได้พิมพ์แห้งๆนะครับ ได้พิมพ์นี่มีเส้นผ้าทิพย์นะครับ พิมพ์สวยดีนะครับขนาดดีนะครับ น้ำหนักดีไม่เบา นะครับด้านข้างสวยนะเห็นมวลสารอยู่ด้านข้างนะครับ FC วันนี้ผมตอนแรกผมเปิดไว้ 6,500 นะครับตอนแรกเปิดไว้ 6,500 นะ EP ที่แล้วนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปรับราคาให้นะองค์นี้นะครับ เอาไป 3,500 พอนะครับผม ลดมาเลยครึ่งเลยนะ 3,500 แล้วกันนะครับ พอได้กำไรบ้างก็แบ่งไปนะครับ FC ด้านข้างเนื้อสวยดีนะครับผมนี่ฮะ องค์นี้ได้พิมพ์สวยนะครับ นะฮะ มวลสารเนี่ยแต่น้อยหน่อยได้พิมพ์สวยนะมีนะครับพระแบบนี้นะ องค์ดาราก็มีนะบางองค์งงเลยนะไม่เห็นมีมวลสารอะไรมากมายแต่พิมพ์ก็ได้นะ เซียนก็บางทีก็เล่นพิมพ์นะพิมพ์ต้องมาก่อนประมาณนั้นนะครับพิมพ์เป็นตัวบังคับนะ ว่ากันไปนะครับดูให้ชอบนะครับ FC พิมพ์ดีนะครับองค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผมเอา 3,500 นะครับผมสวยดีฟอร์มดีนะครับผมไม่หักไม่ซ่อมทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับผม มาองค์ที่2เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมองค์นี้ฟอร์มล่ำเหมือนวัดระฆังเลยนะครับแต่ฐานก็เทเหมือนบางขุนพรหมเนาะ ผมว่าตีเป็นบางขุนพรหมแล้วกันเนื้อดีนะองค์นี้นะครับเนื้อสวยเลยนะข้างบนตัดชิดนะครับ เห็นไหมพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ นี่ สวยดีนะครับตรงนี้ ฟอร์มล่ำเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ นี่ ข้างนะครับ เนื้อดีนะ เห็นไหมด้านข้างเนื้อสวยเลยนะครับ ไม่ธรรมดา เนี่ย ข้างมันเลยนะครับผมไม่หักไม่ซ่อมนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์เร็วนี้เนาะนะครับเอาไวๆนะหลังสวยนะครับเอาไวๆเท่าไหร่ดี นะฮะนี่ตรงนี้เน่าเลยนะนี่ตรงนี้เนื้อเน่าเลยครับ เอาไวๆจัดไป 3,000 นะครับผมนะ 3,000 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เอาไวๆจัดไป 3,000 บาทนะครับ FC ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม มาราคาหลากหลายนะครับ องค์นี้อกครุฑมันนะครับผมน่าจะเป็นครุฑกลางนะครับตรงนี้ เน่าๆนะฮะเนื้อหนึกๆนะฮะเนื้อยังวัดคังนะครับ FC นะครับ พระใช้มาหน่อยนะด้านหน้าช้ำๆหน่อยนะครับแต่ไม่สึกมากนะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับผม เนื้อยังวัดคังเลยนะครับผม นี่ ด้านข้างนะครับ เนื้อละเอียด แก่ปูนนะครับแต่ว่าปูนก็หนึกนุ่มดีจังนะครับ ไม่ขี้เหร่ตรงนี้น่ารักนะครับผม เอาไปไวๆนะองค์นี้เอาไป 2,500 บาทนะครับ FC นะครับ 2,500 บาทครับอกครุฑบางขุนพรหมน่าเป็นครุฑกลางนะหรือเปล่านะครับ ดูเอานะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ 2,500 ครับอกครุฑบางขุนพรหมนะครับผมทักมาขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์เช่นเคยนะครับฝากติดตามกันครับผม ราคาแบ่งปันออกกันแค่ชอบนะครับพระสมเด็จราคานี้ประกันไม่ได้นะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้ดูให้รักแล้วทักมานะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามกันครับผมสวัสดีครับ